โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก โปรแกรมอะไรเอ่ย รู้ไหมครับผม วันนี้มีสมาชิกท่านหนึ่งมาขอโปรแกรม นี่เลย ใช้จอยคอมเล่นเกมได้ไหม ทำไม มันทำยังไง ผมทำไม่เป็น เสียบแล้วไม่เข้า นั่นเลย อันนี้ผมก็จะมาแจกโปรแกรมตัวนี้นะครับผม วิธีทำให้จอยธรรมดากลายเป็นจอย Xbox หรือว่าวิธี ทำให้จอยธรรมดาเสียบ กับคอมแล้ว เล่นในเกม PC ได้หรือเกมออนไลน์ได้ ความหมายเดียวกันนะผม วันนี้ ก็จะมาแจกกันแล้วก็มาสอนกันแล้วก็มา รีวิวให้ดูแล้วว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมก็มีอยู่ในเครื่องแล้วแหละโปรแกรม ก็ใช้อยู่ แล้วก็ใช้ตลอดด้วยผม รู้สึกมันใช้ดีแต่พอดี ผมไม่เคยทำคลิปขึ้นมาก็พอดีมีน้อง มี สมาชิกท่านหนึ่งมาขอเข้ามาครับ ก็เลยทำซะเลย เพื่อเป็นการสอนไปในตัวด้วย นี่ผม โปรแกรมแปลงจอย Xbox นี่นะผม ขั้นแรกนะครับให้เราทำการปิด โปรแกรม Antivirus ก่อนนะครับผม แล้วก็ ทำการแตกไฟล์ออกมาครับ แตกไฟล์มา จะได้นี้นะครับ ให้เราไปคลิกเข้ามา กด yes ครับผม next ไป next ไปครับ next ไปครับ อันนี้ติ๊กข้างล่างออกแล้วผม เอาไว้แค่ desktop เนี่ย ไอคอน desktop เนี่ย กด run แล้วผม ปิดไปผม แล้วผมขอออกจากโปรแกรมก่อนนะผม พอดีไม่ได้เสียบจอย Xbox เลย ผมขอหาจอยธรรมดานะผม ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ได้เตรียมจอยไปเลย ขออภัยด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย ผ่านยิ่งเยอะเหลือเกิน ได้ละ อันนี้เป็นจอยธรรมดาผม จอยกากๆเลย ซื้อมา100กว่าบาท 150 บาท จากโลตัสจากบิ๊กซีนี่ โลตัสบิ๊กซี พอได้จอยธรรมดามาแล้วให้เราเสียบ ที่ ช่อง USB นะผม เสียบเข้าไปเลย เสียบไปก็จะมี ขึ้นมาแบบนี้ผม เป็นการติดตั้ง driver ของจอยของเราครับผม แล้วก็จะค้นหา ได้แล้วมันจะขึ้นครับผม แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเล่น เกม PC ได้บังคับไม่ได้เป็นแค่ ธรรมดาบังคับไม่ได้เล่นไม่ได้ ให้ทำการ ดับเบิลคลิกครับผมที่เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นานละ เสร็จแล้วนะครับผมให้เราเลือกที่ตรงนี้นะผมตรงกลางนี่ ที่ตรงกลางนี่ผม แล้วก็เลือกตรงนี้ครับผม นี่ผม driver เนี่ยครับ กด yes เสร็จแล้ว อันนี้ผมอันนี้คือ มันจะบอกว่าอันนี้คือ USB เรา ที่เราไปออกเมื่อกี้ ให้เราติ๊กนี้นะครับผมสังเกตดีๆนะให้เราติ๊กตรงนี้ แล้วก็ทำการ โหลด driver นะครับผม โหลด driver มา โอ้ยเดี๋ยว ขออภัยนะผม มันต้องดาวน์โหลดนี่ครับผม โหลดตรงนี้นะครับผมขออภัยมากผมไม่ได้ใช้นานละ ยังไงก็เล่า แล้วก็นะครับผมขอออกเข้าใหม่เลย ไม่ได้ใช้นานแล้วขออภัยนะครับ กดตรงนี้ผม1ครั้ง ใช่ไหมเนี่ย ขอเช็คก่อนUSB อันนี้สั่น ดูตามนะผม ตรงนี้ผมติ๊กตรงนี้ กดโหลดนี่ เหมือนมันจะบอกว่าขาด รอสักครู่นะผม ตอนนี้มันกำลังโหลดให้เราอยู่ ค้างเลย รอสักครู่นะครับผม ไม่ได้ใช้นานนี่โหลด driver นี่ เนี่ย ได้ผมนี่ ให้ทำการกดตรงนี้ผมติ๊กตรงนี้แล้วก็กดโหลด driver นะผม เวลาเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าขึ้นสีเขียวอย่างนี้ สีเขียวฟ้าอย่างนี้ถ้าขึ้นสีแดงเมื่อกี้ที่ผมทำให้ไม่ได้แล้วผม อันนี้ได้แล้ว แล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับผมอันนี้เลย ติดตั้ง ถ้าสีเขียวยังใช้ได้นะครับผม เสร็จแล้วอะไรต่อกดที่นี่ผม กดที่นี่เลยหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เรามากดที่ CMP หนึ่งรอบหนึ่งครั้งผมกดหนึ่งครั้ง แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม อันนี้คือเช็คจอยสั่นนะผม กดตรงนี้คือเช็ค ถ้า เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้คือจอยผมจะมีลูกกลิ้งด้วยมันจะสั่น อันนี้คือเช็คว่าจอยใช้ได้แล้วครับ อันนี้คือ เช็คว่าจอยเราเป็น Xbox หรือยังนี่ครับผม Xbox 360นะผม สำหรับ วิธีดูว่ามันกด ตรงนี้ผมวิธีดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่ากดที่ ปุ่มแล้วผมมันจะขึ้นหมดเลยครับปุ่ม ลูกกลิ้ง F1 F2 ใช้ได้ผม โอเคครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมวิธีใช้งานก็ประมาณวิธีติดตั้ง แล้วผมจะอัพให้ผม ก็ขอขอบคุณน้อง หรือพี่ น้องหรือพี่พงศิษฐ์พงเทพเนี่ยผม มาที่เนี่ยที่ขอกันเข้ามา ส่วนการใช้งานได้จริงไหม อันนี้ปิดไปแล้วนะครับมันพับจอปิดไปแล้ว มันอยู่มุมหน้ามุมจอ ผมถ่ายไปแล้วแต่ยังใช้ได้ครับ ถ้าเราทำการถอดจอยไปแล้วให้เรา ถ้าเราทำการถอดจอยไปแล้วเรามาเสียบใหม่ให้เรามาเซตค่าตรงนี้ใหม่นะผม เซตค่าตรงนี้โหลดใหม่อะไรใหม่นะผม ทำการทำเหมือนปกติ เอาใหม่ ถ้าเราทำการถอดจอยแล้วหรือว่า เปิดคอมใหม่อะไรใหม่แล้วเราต้องมาทำ ตั้งค่าใหม่ครับผม ตั้งค่าใหม่กดตรงนี้ติ๊กตรงนี้ติ๊กกดติ๊กหนึ่งรอบแล้วก็มากดที่ นี้ครับผม แล้วก็มากดติ๊กตรงนี้แล้วก็มากดโหลด กดโหลดที่ driver แล้วก็มากดติดตั้ง driver เสร็จแล้วกด กลับมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ อันนี้คือกดตรงนี้หนึ่งรอบนะครับกดตรงนี้หนึ่งรอบตรงนี้คือเช็คจอยสั่นตรงนี้คือเช็คว่าจอยใช้ได้ป่ะ จอยเป็นจอย Xbox ก็ได้มันเป็น USB ธรรมดานะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดไปแล้วแล้วก็มาลอง เข้าเกมมาเลย เดี๋ยวผมขอหาเกมก่อนเพราะว่า เครื่องผมรู้สึกว่า เกม PC ผมมันก็จะไม่ลงแล้วนะ เพราะช่วงนี้ผมแคสโปรแกรมก็เลยไม่ได้ลงไม่ได้เล่นเกม PC เลย ไหนอะ DC โปรแกรมไฟล์ เวนละเกม PC ไม่มีเลยวะเนี่ย อันนี้เกมยังไม่ติดตั้งผม โอ้ my god เวนแล้วไง PC ไม่มีทดลองเลย เกมโทรศัพท์ PHP โปรแกรม สงสัยผมคงจะ ลบทิ้งหมดแล้วครับ นี่ for ไม่ได้ Devil May Cry อ้าว Devil May Cry ผมลองนี่ครับ ตัวเกมมันใช้ได้ก็ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะได้ด้วย อ่ะดูแล้วผมกดให้ดู โอเค ใช้ได้นะผม เสียงจอยเนี่ย เสียงจอยนะครับสตาร์ท นี่ใช้ได้นะผม ไม่ได้กดจากแป้นนะผมกดจากจอยนะผม น่ะนะครับ ฟังเสียงครับ เสียงได้ยินเสียง ทะเลาะผมครับ ใช้ได้จริงนะผมไม่ได้กดจากแป้นนะผม สตาร์ท กดสตาร์ทปุ่มอะไรเนี่ย next ตัวไหน ตัวไหนอันนี้ก็นี่ครับ นี่ครับ งงไม่เคยเล่นนาน ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม ยังไงแล้วก็มีปัญหายังไงก็ ถามใต้คลิปนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมว่ามันไม่มีอะไรยากเย็นนะผม โอเคครับผม ใครอยากได้โปรแกรมอะไรเกมอะไรก็ พิมพ์ข้างล่างใต้คลิปผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ